ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่เรา
<laughs> มาอย่างครับ
เต้นนะครับตื่นเต้นมาถ่ายรูปครับ ตอนนี้อยู่ที่
ที่ไหนครับ
ถนนไนท์บาซ่าครับผม
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ขบวน ขบวนเอ่อแห่โคมยี่เป็งครับบรรยากาศตอนนี้คนคึกคักมากครับ
<laughs> ไปเอาลองเซลเซลไปพอตั้งหน้านะครับ
แน่นมากครับ ครับ
심장이 막 자꾸만 두근두근거리고 날 보면 미소만 흐르고 네 맘도 모르게 날 사랑하게 된 거야. 넌 내게 반 했어 반 했어
เก็บภาพของคุณเอกนะครับ การเก็บภาพแล้ว
달 콤 한 내 사 랑에 녹아 버렸어.
เก็บภาพครับนี่เป็นกอง กองแบบล้านนานะครับ
<laughs>
ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหน้าวัดศรีธนชัยนะครับ หรือว่าหน้าไนท์บาซ่าครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นการแสดงของแต่ละขบวนนะครับ ที่จะมาจอดแสดงตรงนี้ประมาณราวๆยี่สิบนาทีครับ ผู้คนดูชมแน่นมาก
และเขาแสดงอย่างไปครับ
เป็นการแสดงกองสวัสดิ์ชัยของทางกระทรวง
สวัสดิ์ชัย
สวัสดิ์ชัยครับ จะเห็นว่ามีสามกษัตริย์ครับจำลองมาครับมายืนข้างบนด้วยครับ การครับเป็นการแสดงที่ตื่นน่าตื่นตาตื่นใจมากครับ
ครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สะพานนวรัตน์นะครับ หลังจากที่เราไปดูขบวนแห่ของแต่ละ มหาวิทยาลัยนะครับ
<laughs>
ทุกคนวันนี้ก็นะครับค่อนข้างบางตาครับเพราะว่าเป็นวันแรกของการเริ่มประเพณีนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเล่นประทัดครับ กันอยู่มากมายเลยนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาคอยดูแลครับ
อืม
ลองชมวิสัยทัศน์ตรงนี้ดูครับ
เราลองมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข่วงหมูตุต้าไปครับ เราจะมาถ่ายรูปบริเวณนี้ครับชมครับ บริเวณนี้ครับ
อ่าชมชมกัน
ผู้คนค่อนข้างหนาตาครับ รู้สึกว่าปีนี้จะทำออกมาแบบ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับที่สามกษัตริย์แล้วเราจะเยอะกว่าครับ ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนครับบริษัทซากุต้า
<laughs>
ซื้อมาเซเว่นเมื่อกี้ เหนื่อยครับ ต้องมาพักตรงนี้ก่อน
โอเคครับ เจอกันใหม่สถานอีกสถานที่หน้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับ
อืม
รู้สึกว่า
มืดเลย
มืดเลยครับเราปิดไฟแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา
<laughs> เออ
เที่ยงคืนแปดนาทีครับ
อืม
วันนี้ก็จะ
ได้เวลาครับ
ได้เวลากลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ
กลับ
หรือว่าอาจจะไปเล่นดอทเอ
<laughs> เจอกันใหม่ <laughs> เจอกันใหม่
เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเราวันนี้สวัสดีครับ